สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังค่ะ เรามาอ่านสาสน์สมเด็จกันต่อนะคะ ก่อนจะอ่านจะเรียนอย่างนี้ค่ะ พอดีข้าพเจ้าก็ย้อนกลับไปฟังเสียงที่ตัวเองบันทึกไว้ ปรากฏว่าบางกรณีเนี่ยเสียงค่อนข้างเบา ถ้าไม่ใช้หูฟัง แต่ถ้าเป็นหูฟังเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร ก็วันนี้ก็เลยขยับไมค์ใกล้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็จะลองดูซิว่าเสียงจะดีขึ้นหรือเปล่า ถ้ายังไม่ดีขึ้นจริงๆก็ต้องหาระบบใหม่ใหม่กว่านี้นะคะ เอาละค่ะ ขอต่อเลยนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่หน้า 113 หลังจากที่เมื่อวานนี้เราอ่านไปถึงหน้า 112 นะคะ บ้านปลายเนินคลองเตย วันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2460 กราบทูล กรมพระดำรงราชานุภาพ ทราบฝ่าพระบาท การกำหนดสมัยผ้านั้น เมื่อแรกเห็นแต่ 20 ผืน 30 ผืน ดูกะได้คล่องดี แต่ครั้นเห็นตั้งร้อยกลับอึดอัดใจ กะลงไปไม่ใคร่ได้ สมคำผาดหมอตำแยแกว่า คนที่มาแนะนำให้ทำอะไรต่างๆในการออกลูกว่าถ้าไม่รู้อะไรล่ะก็พูดได้มาก ที่กำหนดถวายไปคราวก่อนๆเห็นจะมีผิดเสียมากทีเดียว แต่ไม่เป็นไร พอหนาวจัดเกล้ากระหม่อม กลับเข้าไปอยู่บ้าน ท่าช้างจะไปพิจารณาตรวจแก้ ผ้าคราวนี้เกล้ากระหม่อมได้จัดผูกมาเป็นมัดๆและมีบันทึกเหตุที่นำทางให้กะสมัย จดกำกับถวายมาด้วยทุกมัด ขอได้ทรงพิจารณาตามด้วย ถ้าความเห็นอันใดซึ่งทรงพระดำริเห็นพลาดโปรดแก้ และรับสั่งให้นายอยู่มาบอก การที่จะทำได้ใกล้ที่ถูกที่สุดที่จะเป็นได้ อันหนึ่งที่ทูลไว้แต่ก่อน ว่าจัดผ้าเข้าลับแล ควรจะจัดตามหมวดลายนั้น บัดนี้มาเห็นว่าความคิดนั้นไม่ดี เห็นจะสู้จัดตามอายุผ้าไม่ได้ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ผ้านั้นอาจจะมีได้ทุกสมัย หนังสือนั้นสร้างมากในรัชกาลที่หนึ่งยุคหนึ่ง รัชกาลที่สามยุคหนึ่ง หนังสือรัชกาลที่หนึ่งก็ผ้ากรุงเก่าปล่อยพระบาท และผ้ารัชกาลนั้นเองบ้าง เป็นการทำบุญให้เจ้าของผ้าที่ตาย หนังสือรัชกาลที่สามก็ผ้ารัชกาลที่หนึ่งที่สองปล่อยพระบาท และผ้ารัชกาลนั้นเองบ้าง ผ้ารัชกาลที่สี่ที่ห้าเป็นของทดแทนผ้าเก่าที่ชำรุด เปื่อยพัง คงมีไม่ขาดทุกสมัย นฤทธิ์ วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2460 ทูล สมเด็จกรมพระนริศรานุวัติวงศ์ ได้รับลายพระหัตถ์แล้ว เรื่องผ้านั้นยิ่งตรวจไปก็ยิ่งได้มากอย่างขึ้น นะคะ หม่อมฉันก็ยิ่งเกิดพิศวงงงงวยขึ้นเหมือนกัน ตั้งใจว่าที่ถวายทรงตรวจแล้วนั้นอาจจะเข้าหีบเข้ากรอบไว้พลาง เมื่อเสด็จขึ้นมาอยู่ที่วังท่าพระ ขอเชิญเสด็จมาตรวจแก้ไขและเรียบเรียง โดยไม่มีผู้อื่นแล้วที่จะหาได้ นึกว่าถ้าได้ตัวอย่างมากขึ้นและเอาเข้ากรอบเทียบเคียงเรียงกัน การที่จะตัดสินสมัยบางทีจะง่ายขึ้น เพราะจะเห็นลายซึ่งแก้ไขถ่ายแบบสะดวกดีขึ้น ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดดำรงราชานุภาพ หอสมุดวชิรญาณกรุงเทพ วชิรนญาณ คือท่านผู้ชมผู้ฟังอ่านมาหลายรอบนะคะ ขอสะกดให้ฟังสักครั้งเถอะ VAJIRANANA แต่ว่าตัว N เนี่ยมันมีขีดข้างบนที่เป็นขีดราบๆนะคะ จริงๆก็ต้องอ่านวชิรญาณนะคะ แต่ว่ามันเป็น NANA เป็นวชิระนานา เป็นอย่างนั้นซะไปนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัว N มีขีดข้างบนตัว A ก็มีขีดข้างบน ก็เลยขออนุญาตเป็นอ่านวชิรญาณะนะคะ National Library Bangkok วันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2460 ทูลสมเด็จกรมพระนริศรานุวัติวงศ์ คิดวินิจฉัยเรื่องผ้าออกมาได้อีกบางข้อ 2-3 ข้อจดถวายเพิ่มเติมมาเท่าที่นึกได้ คือ 1. เรื่องผ้าลายอย่างจะเป็นผ้าพิมพ์ก็ตาม ฝ้ายก็ตาม ผ้าปูมก็ตาม มิใช่เป็นของสำหรับใครๆจะซื้อหาใช้สอยได้เป็นสามัญ ต้องเป็นของหลวงพระราชทาน ข้อนี้ยังเป็นประเพณี เราเคยเห็นกัน เพิ่งเลิกเมื่อนุ่งผ้าม่วงสีกรมท่า แต่ในชั้นหลังเป็นพระราชทานสมัย เป็นพระราชทาน สมปักปูม คือนิยมนุ่งไหม ไม่ใช่นุ่งผ้าเข้าเฝ้าดังแต่ก่อน เมื่อใครได้พระราชทาน ชั้นใดจึงหาผ้าชั้นนั้นไว้ใช้อาไหล่ได้ ด้วยเหตุนี้จึงมีคำกล่าวว่า เสนาบดีนุ่งปูมแย่งนาค ชั้นเดิมคงเป็นผ้าลายอย่างนั้นทั้งลายอย่างทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้จึงเห็นว่าปูมมีขึ้นชั้นหลัง ทอเลียนยก แต่เอาแบบผ้าลายอย่าง 2. เมื่อวันอาทิตย์นี้ นายปะเตฮูกะนอง มาหอพระสมุด ดูลับแลผ้าเพลินทีเดียว เขาให้ความรู้อย่างหนึ่งแปลกอยู่คือลายรูปสัตว์ เป็นภาพที่เป็นลายแขก อยู่ลับแลด้านใต้ ห้องกรรมการ เขาทักว่าเป็นลายเปอร์เซีย ดูชอบกลอยู่ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ดำรงราชานุภาพ ท่าพระกรุงเทพ วันที่ไม่มีเลขนะคะ ธันวาคม พุทธศักราช 2460 กราบทูลกรมพระดำรงราชานุภาพทราบฝ่าพระบาท การกำหนดสมัยผ้าซึ่งอึดอัดใจอยู่แล้วนั้น มามีเหตุทำให้หกเขมรไม่รู้จะไปทางไหน เกิดขึ้นอีก คือเขารื้อหีบผ้าของแม่ออกตาก ไปเห็นเข้าใจหาย มีผ้าเป็นหลายอย่าง ที่เคยเข้าใจว่าเป็นผ้าครั้งกรุงเก่า และรัชกาลที่หนึ่งที่สอง และมีเจ็บปวดยังไม่ได้นุ่ง ตราผ้ายังอยู่ ได้คัดส่งมาถวายทอดพระเนตรเป็นตัวอย่างบ้างในบัดนี้ จัดเป็น6อย่างคือ 1. ผ้านุ่งลายอย่างมีเชิงมีชาย 2. ผ้านุ่งจำลองลายอย่างมีชนิดมีเชิงมีชาย 3. ผ้านุ่งนอกอย่างปลอมลายอย่างชนิดมีเชิงมีชาย 4. ผ้านุ่งลายอย่างชนิดมีชายไม่มีเชิง 5. ผ้านุ่งจำลองลายอย่างชนิดมีชายไม่มีเชิง 6. ผ้านุ่งนอกอย่างปลอมลายอย่างชนิดมีชายไม่มีเชิง 7. ผ้าห่มนอนจำลองลายอย่างมีเชิงรอบ ฝ่าพระบาทย่อมทรงทราบฐานของแม่อยู่แล้วว่าเป็นอย่างไร ฐานะนะคะ เห็นฐานนี่นะคะ ที่จะได้รับมรดกของเก่าแก่ของใครมานั้นไม่มี ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเป็นของที่สะสมขึ้นในชั่วตัวทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเป็นการแน่ใจที่สุดว่าผ้าเหล่านั้นต้องเป็นของในรัชกาลที่ 4 ที่ 5 ทั้งสิ้น หากจะพลาดเป็นของเก่าแก่กว่านั้น ของเก่ากว่านั้นก็ได้เพียงเป็นรัชกาลที่ 3 ซึ่งของครั้งนั้นจะมีตกค้างอยู่ก้นร้านได้ จะเป็นหลักทอดพระเนตรเทียบเคียงกับของในหอพระสมุดได้ว่าผิดกันเพียงไร เป็นการยากยิ่งเสียจริง แล้วที่จะประมาณอายุผ้า ตามทางที่เคยกะสังเกต เอากระบวนผูกลายนั้นไม่ได้เสียแล้ว ดูผ้าลายอย่างที่ส่งตัวอย่างถวายมานี้ ตัวอย่างมาถวายนี้ ลายเชิงและลายชายงามเหมือนผ้าเก่าที่ส่อให้เห็นว่าเป็นรัชกาลที่ 4 แต่ที่ดอกในพื้นผ้าเล็กไปเท่านั้น สันนิษฐานเห็นได้ว่าก่อนที่จะเขียนอย่างนั้น ตามสมัย จึงให้ช่างเขียนร่นลงเป็นเล็กๆ คงจะได้ เดี๋ยวขอโทษนะคะ ข้ามไปบรรทัดหนึ่ง คือตอนนี้ต้องใช้แว่นขยายเพื่อให้เห็นชัดนะคะ ตัวเล็ก สันนิษฐานเห็นว่า เดี๋ยวนะคะ ที่ส่อให้เห็นว่าเป็นรัชกาลที่ 4 แต่ที่ดอกในพื้นผ้าเล็กไปเท่านั้น สันนิษฐานเห็นได้ว่าก่อนที่จะเขียนอย่างนั้น เอาผ้าเก่ามาดู ลายเชิงลายชายชอบลายเชิงลายชายชอบของเก่าแล้วลอกเอาแต่ลายพื้นของเก่า ใหญ่ไม่ชอบใจ ตามสมัยจึงให้ช่างเขียนร่นลงเป็นเล็กๆ คงจะได้ถ่ายถอนกันต่อๆมาเช่นนี้ทุกสมัย เพราะฉะนั้นจึงเป็นการยากที่จะพยากรณ์ให้ถูกต้องได้ในเชิงท่วงทีลาย อย่างที่สังเกตเนื้อหยาบ เนื้อละเอียดก็อาจจะผิดมากเหมือนกัน เมื่อเห็นผ้าของแม่ พาให้นึกขึ้นได้ว่า พระภูษาของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า และสมเด็จพระศรีสุราลัย และพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง พระราชทานเกล้ากระหม่อมไว้มีอยู่ จึงขอเชิญออกมาดู ได้ถวายมาทอดพระเนตรด้วยนี้แล้ว แต่พระภูษาเป็นของคัดเอาแต่ที่ดีแล้วเนื้ออย่างหยาบถึงปานนั้น ผ้าคนชั้นต่ำต้อยหยาบยิ่งกว่านั้นมาก ที่ได้ทำนายไปแล้วว่าเป็นผ้าสมัยกรุงเก่าเป็นกองสองกองนั้นเห็นจะผิดเกือบหมด แต่นี้ไปในสลากตรงช่องสมัยคิดจะว่างไว้ก่อน ค่อยตรวจตราไปต่อแน่ใจจึงลงไปทีละผืนสองผืนจะได้ไม่ผิดเสียกระดาษ ในการที่จะพยากรณ์สมัยผ้าจะต้องหาหลักอื่นประกอบความเป็นมาของผ้า คิดว่าจะเป็นดังนี้ได้หรือไม่ ชั้นที่หนึ่งผ้าขาว คือแรกทำผ้าได้ คงใช้เนื้อฝ้ายตามปกติก่อน ครั้นนุ่งไปเปื้อนเปรอะจึงย้อมสีกลบ กลับเห็นเป็นงาม จึงเกิดนุ่งผ้าสีกัน ชั้นที่สอง ผ้าพื้นเกิดจากการย้อมสี เมื่อทอแล้วนั้นไม่สนิท เพราะสีเข้าในซอกเส้นด้ายไม่ค่อยทั่ว จึงคิดย้อมด้ายเสียก่อนแล้วจึงทอ ชั้นที่สามผ้ามีหน้า เกิดจากด้ายที่ย้อมไว้ไม่พอผ้าผืนหนึ่งขาดไปหน่อย จึงเอาสีอื่นพุ่งต่อกลับเห็นงาม จึงเกิดมีชายต่างสีขึ้น ชั้นที่สี่ผ้าริ้วผ้าตา เกิดจากสลับชายด้าย ก็คิดสลับสีทั้งตัวต่อไป ขั้นที่ห้าผ้าลาย มีกระบวนทำ3วิธีคือ 1. ลายปัก คงเกิดจากเย็บ เมื่อตรึงด้ายก่ายกันเป็นตีนกา ก็ทำให้เป็นที่ดอกสี่กลีบ เกิดปัญหาซ้ำเติมเข้าไปเป็นดอกสี่กลีบขัด แล้วก็ลามไปเป็นดอก6กลีบ8กลีบ เป็นใบเป็นก้านสำเร็จเป็นลายเครือไม้ 2. ลายปูม เกิดจากทอด้ายควบ คือเอาด้ายสีต่างกัน ตะบิด ทอด้วยอำนาจความลักลั่นเป็นลายไปต่างๆ ทำให้เกิดปัญญา ย้อมด้ายให้สีต่างกันเป็นท่อนๆ ทอให้เข้าประจบกันเป็นลายตามความคิด 3. ลายยก คงเกิดจาก ผูกด้าย ตะกอไม่ตึงเสมอกัน พุ่งกระสวยข้ามไปเส้นหนึ่งหรือสองเส้น สามเส้น ก็เกิดวิรุธผุดขึ้นเป็นตำหนิ ทำให้เกิดปัญญา คิดยกตะกอให้ลักลั่นอยู่ในบังคับ เลยเป็นลายไปตามความคิด ลายสามวิธีนี้อย่างใดจะเกิดก่อนอย่างใดประมาณไม่ถูก ขั้นที่6ผ้าตีพิมพ์คงเกิดจากแขกเอาผ้าสานเข้ามาขาย เห็นงามคล้ายผ้าปักผ้ายก จึงซื้อห่มแทนด้วยไม่ต้องเหนื่อยแรงทำ แต่ยังไม่ค่อยพอใจที่ลายไม่เหมือนผ้าไทยแท้ เจ้าแขกจึงรับอาสาสั่ง ที่แรกเห็นจะเอาผ้ายกผ้าปักส่งไปเป็นตัวอย่าง จึงมีผ้าลายเทียมปักเทียม ยก อันมีตัวอย่างอยู่ที่หอพระสมุดแล้ว ภายหลังอยากให้งามยิ่งขึ้น จึงเขียนลายตามชอบใจ ไม่ต้องเหมือนปักเหมือนยก สุดแต่ให้งามเต็มใจ ส่งลายนั้นไปเป็นอย่างทำเข้ามา จึงเกิดมีผ้าพิมพ์ลายอย่างขึ้น ผ้าพิมพ์ลายอย่างซึ่งเป็นผ้านุ่งตามที่เห็นมาแล้วมี4ชนิดคือ 1. ผ้าท้องแดง เป็นเชิงลาย มีชายกรวยหลายชั้น แต่เห็นจะมีอีกหลายสี เคยเห็นหนังสือมีว่า ภูษาพื้นตองทองพัน เห็นจะได้แก่ผ้าชนิดนี้ 2. ผ้าท้องลาย มีเชิงมีชายกรวยหลายชั้น 3. ผ้าท้องลายมีเชิงแถบๆชายกรวยชั้นเดียว 4. ผ้าท้องลายมีชายกรวยชั้นเดียว ไม่มีเชิง ผ้ากรวยหลายชั้นที่จะทำสำหรับผู้ชายนุ่ง ผ้ากรวยชั้นเดียวที่จะทำสำหรับผู้หญิงนุ่ง หรือในหนึ่ง ผ้ากรวย3ชั้นจะสำหรับนุ่งเวลาออกงานการทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผ้าชายกรวยชั้นเดียวสำหรับนุ่งตามปกติทั้งผู้หญิงผู้ชายก็เห็นจะเป็นอย่างหลังนี้มากกว่า ผ้าลายอย่าง ซึ่งเรียกในที่นี้หมายความจำเพาะผ้าที่เป็นลายไทย ผูกงามเข้าแบบแผน เข้าใจว่าเป็นของพระเจ้าแผ่นดิน หรือผู้มีบรรดาศักดิ์ คัดช่างฝีมือดีทำตัวอย่างสั่ง นอกจากนั้นยังมีผ้าอีกสองจำพวก จำพวกหนึ่งลายไทยเหมือนกันแต่ไม่งาม หรือบางทีคลาดเคลื่อน เข้าใจว่าคนอยากได้ผ้าลายอย่างกันมากเข้า แขกก็หาช่างเถื่อนเขียนอย่าง หรือหาผ้าลายอย่างส่งไปเป็นอย่างสั่งเข้ามา ลายจึงซามไป ในที่นี้จะตั้งชื่อผ้าชนิดนั้นว่าผ้าเลียนลายอย่างอีกจำพวกหนึ่งเป็นลายแขกบนไทย เข้าใจว่าเจ้าแขกสั่งให้ทำเข้ามาตามเคย อ้ายที่นอกทำพิมพ์หายตกหายหกตกหล่นเสียบ้าง ทำพุ่งเข้ามาให้ตามที่จับเขาได้ เรียกกันว่าผ้านอกอย่าง ก็ควรอยู่แล้ว ผ้าเลียนอย่าง และผ้านอกอย่าง ทั้งสองจำพวกนี้ มีเหมือนผ้าลายอย่างทุกชนิด เว้นแต่อย่างท้องพันไม่เคยเห็น ถ้าถึงคราวแห่โสกันแล้ว เอาผ้าขาวดามกัน ผ้าพิมพ์นี้เข้าใจว่าเกิดขึ้นไม่นานนัก รูปภาพในสมุดพระธรรมครั้งกรุงเก่า ยังได้เคยเห็นมีนางบำเรอ นุ่งผ้าตาโถง ลงมาจนชั้นกรุงเทพ คนพลเรือนที่มีอายุสูงก็ยังนุ่งผ้าตาเล็ดงาตาบัวปอก เป็นการเจียมตัว ผ้าลายดูจะเป็นสำหรับนางในและพลเรือน สาวๆเห่อตามอย่างเช่นทุกวันนี้ คนชั้นผู้ใหญ่ถูกแต่ง ตะพายแพรแล้วมักจะบ่นตุบตับตุบตับ เป็นตัวอย่างให้เห็นได้ว่า ผ้าลายพิมพ์เกิดขึ้นใหม่ ยังไม่ได้ใช้แพร่หลายไปมากนักในชั้นกรุงเก่า บ้านเมืองที่ใกล้เคียงเช่นพม่ามอญลาว ก็ไม่ได้ใช้ผ้าพิมพ์อย่างเรา อันนี้เป็นลำดับอายุผ้าโดยเดา ตามที่ควรจะเป็น แต่ชั้นไหนจะตกอยู่ในราว100 ปี ที่เท่าใดพูดอย่างฝรั่ง ยากที่จะกำหนดลงได้ แต่เห็นจะมีทางหาหลักได้บ้าง คือตรวจหนังสือเก่าๆ ฝ่าพระบาทได้ทรงมาก บางทีจะช่วยจับหลักประธานได้ เช่น ในหนังสือฝรั่งต่างๆที่เขาเขียนครั้งกรุงเก่า เขาคงกล่าวว่าคนนุ่งห่มอย่างไรกันไว้บ้าง ผ้าของแม่ถ้าผืนใดต้องพระทัยทรงเห็นเป็นประโยชน์ที่จะเก็บไว้เป็นตัวอย่างในหอพระสมุดก็ถวายด้วยความเต็มใจ ที่กรอบขาดนั้นมีเปลี่ยนที่ส่งขาดมาถวายถ่ายทอดพระเนตร เพื่อให้เห็นว่าเป็นของใหม่ยังไม่ได้นุ่ง แป้งยังอยู่จึงพาให้กินตัวกรอบไปที่นุ่งแล้วได้ชักน้ำแล้วอยู่ดีบริบูรณ์ได้ซักน้ำแล้วอยู่ดีบริบูรณ์ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนฤทธิ์ ท่านผู้ชมผู้ฟังคะคืนนี้ดึก จบแค่นี้แล้วกันนะคะก็จบที่หน้า118ค่ะต่อไปก็จะเป็นหน้า119นะคะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าโควิดผ่านพ้นไป คลิปทั้งหมดนี้ก็จะต้องขอปิดเป็นส่วนตัวนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตเพราะนั้นช่วงนี้ก็เรียนเชิญฟังเป็นธรรมทานนะคะเพราะว่าทุกคนต้องกักตัวก็จะได้มี โอกาส